ฮัลโหล
ฮัลโหล
ออกมาแล้วไหมนัดบ่ายสองจะบ่ายสองแล้วนะคะ ออกมาหรือยังคะชาติยืนรออยู่หน้าลาดแล้วค่ะ
อ๋อ ออกแล้วจ้า เนี่ยออกมาแล้ว
ออกมาแล้วแน่นะ อย่าให้ฉันรู้
ห้านาทีถึง
เออแคบๆมากค่ะ
ขอนอนต่อสิบนาทีนะ
มันช้าจริงๆเลย เป็นไงคะ ถึงแล้วไหมชั่วโมงนึงแล้วนะ
แก ฉันมีเรื่องจะสารภาพ คือว่าฉันเพิ่งจะแปรงฟันจ้า
ฮะว่าปรือนะ
แก แกอย่าว่าฉันนะ เฮ้อย่ากดเพื่อนตา ฉันเผลอหลับไป แกอย่าโกรธนะ อย่าโกรธฉันเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้าฉันน่ะรู้อยู่แล้วว่าเธอเพิ่งตื่นไม่ปรือแล้วจ้ายืนรออยู่หน้าตลาดได้จ้า
แกไม่โกรธหรอ บ้าโกรธหน่อยเถอะ
ไม่ว่าเธอจะให้ฉันยืนรอหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือว่าร้อยวันเนี่ยฉันก็ยืนรอเธอได้เพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันสวมใส่รองเท้า GAMBOL มาจ้านี่เลยจ้า สบายนุ่มเท้า
โอ้โห
ใส่แล้วบายใจนี่
โอ้
ใส่ GAMBOL ตัวจริงเรื่องความสบายจ้า
โอ้โหสบายขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว
สบายเท้ามากเลยจ้า
ถ้าแกโอเคแล้วฉันขอไม่ไปแล้วนะไหนๆฉันก็สายแล้วว่าชายเพิ่งนัดไปกินข้าวด้วย ก่อนแกโทรมาแป๊บเดียวเอง
อ๋อเธอจะเทฉันเหรอบายใจไปเลยจ้าไปเลยฉันจะไม่มีเพื่อนอย่างเธอฉันก็มีเพื่อนใหม่อย่างรองเท้า GAMBOL Comfortzone Comfort ส้นที่ไม่เคยเทชาติไปหาผู้ชายให้ฉันต้องยืนรออย่างเดียวได้สบายเท้าเวลาเดินสบายใจเวลาใส่รองเท้ายังดีกว่ามึง
ได้ เดี๋ยวฉันจะไปหาซื้อมาใส่บ้างใส่ไปหาผู้ชายไง